อะไรอ่ะ อะไรคะ ดมดูดิ ก้มลงใกล้ๆเนี่ยก้มลงแล้ว ก้มลง
แม่เคยโดนกระบองเพชรทิ่มแล้ว
เคยเดินที่ไหน
ที่
ฮะ
บ้านย่า
ไหนดึงออกดิดึงออกดึงแมสออกค่ะ ไปเร็วลูก นี่มาดูแรปเตอร์เนี่ยก้าว นี่ไงแรปเตอร์
เนี่ยหนองบัว
นี่ก็แรปเตอร์
บัวลำพู
สยามแรปเตอร์ ชัยภูมิ